พาคุณผู้ชมนะคะไปล่องใต้ไปที่จังหวัดกระบี่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นค่ะเมื่อชาวประมงของจังหวัดกระบี่นะคะเขาไปเจอวัตถุชิ้นหนึ่ง ประหลาดอยู่พอสมควรค่ะคุณผู้ชมเป็นเม็ดกลมๆสีน้ำตาลดูแวววาวด้วยนะคะชาวบ้านก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเพชรตาแมวตอนนี้ก็รอให้ผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นเพชรตาแมวจริงๆเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึงเท่าไหร่ต้องตามไปดูค่ะ มาแล้วนะคะเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะเมื่อนายสมันบุตรเหมค่ะวัยหกสิบหกปีนะคะเป็นชาวบ้านหมู่ที่หกนะคะบ้านคลองกรวดตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่เป็นวัตถุที่มีเม็ดกลมๆดูแบบเป็นสีน้ำตาลแววๆสวยงามแบบนี้นะคะ ทันทีที่นายสมันเนี่ยเปิดกล่องนะเราก็เห็นเม็ดวัตถุกลมใสสีน้ำตาลเข้มผิวมันวาวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณแปดมิลลิเมตรค่ะเมื่อส่องกับแสงสว่างเราก็จะเห็นเป็นเส้นลวดลายสีน้ำตาลเข้มอยู่รอบๆเลยล่ะค่ะ นายสมันนะคะเล่าให้ฟังนะคะว่าพบวัตถุเม็ดกลมใสสีน้ำตาลเมื่อประมาณห้าถึงหก
แต่ว่ากี่ปีแล้ว
ปีก่อนแล้วอะค่ะคือตอนนั้นนะคะลูกชายนะคะ
อ๋อ
ก็ได้ลงไปเก็บเหรียญห้าบาท
ซึ่งเราเราเชื่อว่าเป็นเป็นของที่มีค่าใช่ไหม
หล่นลงไปที่บริเวณใต้ถุนบ้าน ขณะที่ตัวเองส่องไฟฉายกำลังหาเหรียญเนี่ยก็ไปเจอกับวัตถุวัตถุชนิดหนึ่งนะ
อะไรบ้างที่เราเห็น เห็น อืม
กำลังส่องประกายแวววาวฝังอยู่ในดินใกล้กับจุดที่เหรียญหล่นเลยลูกชายจึงเก็บขึ้นมา
แต่แปลกๆเราเคยเห็นมาก่อนไหม เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมว่าลักษณะแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม
ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวเองก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะลักษณะมันคล้ายกับลูกแก้วเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กกว่า
แต่ว่ากี่ปีแล้ว อ๋อ
เม็ดมันจะเล็กกว่าลูกแก้วเยอะเลยนะ
ซึ่งเราเราเชื่อว่าเป็นเป็นของที่มีค่าใช่ไหม
แล้วก็จุดที่ไปเจอนั้นนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า มีซากโครงกระดูกแมวอยู่ประมาณ
อะไรบ้างที่เราเห็น เห็น
สองถึงสาม ชิ้น จึงเชื่อว่าเม็ดวัตถุชนิดนี้เนี่ยน่าจะมาจากลูกในตาของแมวนั่นเองค่ะ
อืม แต่แปลกๆเราเคยเห็นมาก่อนไหม
แล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็พยายามสอบถามจากผู้ที่พอจะมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ
เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมว่าลักษณะแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม ซึ่ง
แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นอะไร
เอาไปเลย
ซึ่งตัวเองเนี่ย มีฐานะยากจนนะจึงไม่มีเงินนำไปตรวจสอบนะคะคุณสมันบอกมาแบบนี้ได้แต่เก็บไว้เผื่อจะมีใครเนี่ยช่วยนำไปพิสูจน์หน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไรกันแน่ ในขณะที่นายนิวัฒน์นะคะนายนิวัฒน์นะคะเป็นกรรมการที่ปรึกษาหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี่
ของที่มีค่าใช่ไหม อะไรบ้างที่เราเห็น เห็น
ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าจากการดูภาพถ่ายลักษณะของวัตถุชนิดนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเม็ดสารกันชื้น
อืม แต่แปลกๆเราเคยเห็นมาก่อนไหม
เมื่อตกลงพื้นที่มีความชื้นหรือว่าที่มีน้ำแฉะๆเนี่ยมันก็จะเกิดการพองตัวค่ะ
เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมว่าลักษณะแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม ซึ่งของที่มีค่าใช่ไหม
หรือถ้าเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติก็คงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาพิสูจน์เท่านั้นซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นเพชรตาแมวจริงๆคุณผู้ชมคะเม็ดเล็กๆแบบนี้เนี่ย
อะไรบ้างที่เราเห็น อืม แต่แปลกๆเราเคยเห็นมาก่อนไหม
น่าจะมีมูลค่าสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะ
เคยเห็นมาก่อนบ้างไหมว่าลักษณะแบบนี้เคยเห็นบ้างไหม
นี่นะ เมื่อข่าวนำเสนอออกไปก็เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยเก็บไปพิสูจน์ดูนะคะว่า
ของที่มีค่าใช่ไหม อะไรบ้างที่เราเห็น
วัตถุเม็ดกลมๆสีน้ำตาลเล็กๆเนี่ยแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่นะคะ
เห็น อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ